ถามเฉพาะเจาะจง ชื่อน้องเหมยอายุยี่สิบสองเป็นคนวันอาทิตย์ไม่ต้องบอกวันเกิดนะคะ
จัดของขวัญมาแล้วถามเลย
ปีนี้ดูสามวันนะคะ ดูสามวันนะคะ
ถ้าดูเป็นปีต้องไปดูส่วนตัว
พอจะปลดหนี้ได้ไหมคะ สามวันนี้จะปลดหนี้ได้ไหมงี้เหรอ
สวดไปสวดพระคาถาเงินล้านเอาแล้วกันนะ เราดูแค่สามวัน เสริมดวง
ดูสามวันนะคะบอกว่าวันอาทิตย์เขาเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่า เอ่อ เอ่อ ปีนี้พอจะปลดหนี้ได้ไหมคะ เราดูแค่สามวันนะคะเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี้เองนะคะ
ดูแค่สามวันนะครับ
ชื่อน้องเหมยอายุยี่สิบสอง คือน้องเหมยไม่รู้กฎกฎกติกาอาจารย์เลยอะค่ะ
จัดของขวัญมาหนึ่งชิ้น
ของขวัญมาหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ถามภายในสามวันนะคะ
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์